Before Oversize ก่อนใหญ่ขยายพุง ตอนที่ 2 จ่าแคน เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องลับๆของไอ้แคน รูปหล่อประจำกลุ่มของพวกเรา สาบานได้ว่าเป็นความจริงล้วนๆ <laughs> เสร็จกูละไอ้แคน สมัยที่ไอ้แคนกับผมเพิ่งเป็นตำรวจใหม่ๆ ไอ้แคนมันแอบชอบลูกสาวร้านซักรีดคนหนึ่งชื่อหวาน เธอเป็นคนตัวเล็กๆน่ารัก จริงๆผมว่าจะจีบเองอยู่ แต่เห็นไอ้แคนมันชอบจริงๆก็เลยหลีกทางให้ แต่แทนที่มันจะเริ่มต้นทำคะแนน แม่งยึกยึกยักยักไม่ยอมทำอะไรสักที ขนาดมองหน้ามันยังไม่กล้ามองเลย แล้วพอมันเริ่มจีบ มันก็จีบในแบบของมัน คือแม่งไม่ได้ตามจีบแต่ตามสืบทำเหมือนเขาค้ายาบ้ายังไงอย่างนั้น มันตามเขาไปทุกวัน แอบดูว่าเขาชอบกินอะไร ชอบไปไหน ตามอยู่นาน นานแค่ไหนรู้ไหมครับ1 ปี มึงบ้าไปแล้ว เป็นกูนี่ลูกออกมาร้องขอกินดูเม็กซ์แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันเกิดของน้องหวาน เพื่อนแคนผมก็มีข้อมูลครบเป๊ะว่าน้องหวานชอบกินเค้กที่มีครีมเยอะๆโรยหน้าด้วยผงอัลมอนด์กับตังเม ต้องมีรสเปรี้ยวนำตามด้วยรสหวานนิดๆ บ้านปูมึงเหอะ ถ้ามึงจะรู้เยอะขนาดนี้ มึงไปสอบปริญญาตรีคณะตามติดสาขาอีหวานเหอะ เพื่อนแคนไม่รอช้า ตั้งหน้าตั้งตาฝึกทำเค้กเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องหวานล่วงหน้า3 เดือน ชนิดที่ว่าพวกผม3 คนได้ชิมเค้กไอ้แคนเกือบทุกเย็น จนวันนั้นมาถึงเค้กถูกบรรจุใส่กล่องของขวัญใบโต ผูกโบสีแดงอันใหญ่เบิ้ม และไอ้แคนก็ย่างสามขุมเข้าไปหาน้องหวาน และพูดว่า คือว่าคือ ผม คือว่าคือผม จริงๆมันพูดนานกว่านี้นะ แต่ไม่ไหวผมทุเรศตัวเอง คนบ้าเลยวะ ไปยืนพูดเป็นแผ่นสะดุดขนาดนั้น น้องหวานเขาก็งงสิ ไอ้ฝ่ายนี่มายืนพูดอะไรของมัน แต่ดีที่โรงเรียนตำรวจเคยสอนให้เราตั้งสติกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แคนมันเลยเรียกสติทั้งหมดกลับมาได้ และพูดออกมาว่า ผมตามดูหวานมาเป็นปีแล้วครับ คอยจับตาดูว่าหวานชอบกินอะไรทำอะไร ผมเคยเห็นจากหน้าต่างบ้านหวานว่า ส้มมาก เวลากินก็ชอบเลียหน้าเค้กก่อน ผมเลยทำเค้กส้มมาเป็นของขวัญวันเกิด หวังว่าหวานจะอยากเลียหน้าเค้กผมบ้างนะครับ สุดยอดไปเลยไอ้แคนคำพูดมึงนี่ซึ้งจนกูน้ำตาไหล ไอ้ห่าถ้ามึงจีบแบบนี้แล้วติด กูแม่งคงได้มิสยูนิเวิร์สเป็นเมียไปแล้ว ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ น้องหวานจะโทรแจ้งตำรวจมาจับมันข้อหาโรคจิต นี่ถ้ามันไม่ได้เป็นตำรวจซะเอง คงได้นอนซังเตไปแล้ว แค่นั้นยังไม่พอ หลังจากนั้นไอ้แคนก็แปลงร่างเป็นพระเอก MV เพลงอกหัก มาเดินฝ่าฝนที่ตกลงมาเหมือนรู้คิว ถือกล่องเค้กของมันกลับมาที่ห้องพัก เสร็จแล้วก็นั่งกินเค้ก5 ปอนด์จนหมดใน 5 นาที มันเหมือนคนเสียสติไปแล้ว มันลุกขึ้นมาทำเค้กส้มอีกก้อน ทำเสร็จก็กิน กินเสร็จก็ทำใหม่ทั้งคืน ผมไปปลุกมันตอนเช้าแต่มันไม่ตอบ ด้วยความห่วงเพื่อนและความแมนของผม ผมก็เลยพังประตูห้องแม่งเข้าไป และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ไอ้แคนแม่งนอนจมกองเค้กส้มอยู่ วันนั้นมันถูกพาส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการแฮงเค้กส้ม จากเหตุการณ์นั้นไอ้แคนก็เริ่มเลี้ยงแมว เพื่อให้เลิกคิดถึงน้องหวาน แต่สิ่งที่มันเลิกไม่ได้ก็คือ มันกลายกินเค้กตู้เย็นของมันจะมีขนมเค้กเต็มตู้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเค้กส้ม butter cake sponge cake ชีฟอน หรือชีสเค้ก และหลังจากนั้นน้ำหนักของมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี รู้ตัวอีกที ไอ้รูปหล่อของทุกคนก็กลายเป็นไอ้แว่นพุงพลุ้ยไปซะแล้ว เฮ้อ เนี่ยแหละนะความรัก โปรดติดตามตอนต่อไป พรุ่งนี้